Fun, fun, fun with phonics. Ah, in the alphabet fun. มาสนุกด้วยกันนะ The alphabet fun. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ The Alphabet's Fun ออกัสสงสัยจังเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร
Um.
หึเสียงอะไรนะ
Um, um.
เสียงอะไรคะเนี่ย
Um, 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 um.
เพื่อนๆได้ยินกันไหมคะ ออกัสว่าน่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรในวันนี้แน่ๆเลยค่ะอืมออกัสว่าเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
อ่ะ อืม อ่ะ อืม อ้ำ um, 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 um. It's a spooky night. วันนี้วันฮาโลวีนนี่นา อ้ำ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  อืม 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 อืมอ้ำมัมอืม อี มี Mommy. We dress like a mummy. Um, um. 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 Pum. In. Kin. Pumpkin. It's a Halloween pumpkin. Um, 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 um.
G G G
Um, gum.
Gum.
Um, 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 um. They are blowing bubble gum. Um, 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 um.
Er
D. D.
Er
Um, drum.
Drum.
They are playing the drum. เดินพาเหรดสนุกกันใหญ่เลยนะ
Er
อืม
Er
อืม
Er
Um, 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 um.
เสียงอืมที่เราได้ยินกัน นั่นก็คือเสียงของตัว U และตัว M รวมกันค่ะ อืม วันนี้เป็นวัน Halloween Night ค่ะ อืม และเพื่อนๆตัวอักษรต้องแต่งตัวเป็นผี อืม ได้แต่งตัวเป็น มัมมี่ค่ะ ถึงจะน่ากลัว แต่ก็น่ารักนะคะ เป็นวัน Halloween Night ที่น่าสนุกมากๆเลยค่ะ ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย อืม กันได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้ เราไปทบทวนคำศัพท์ด้วยกันเลยค่ะ ร้องตามออกัสเลยนะคะ One two three let's go อืม um mom
อืมอ้ำ mum
อืม e me
อืม อี me
Mommy mommy
Mummy Mommy
Um pump
อ้ำ pump
K in kin
In kin
Pumpkin ฟักทอง
Pumpkin ฟักทอง
G um gum
เกอ้ำ gum
G um gum
เกอ้ำ gum
Gum หมากฝรั่ง
Gum หมากฝรั่ง
D R um drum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 
Drum กลอง
Drum กลอง
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีกตั้งสี่คำเลยค่ะหึเงาอะไรเนี่ย อ๋อ ได้เวลาของ Phonics Game เกมจาก The Alphabet's Fun แล้วค่ะ มาทดสอบการฟังของพวกเรากันเลยดีกว่า ตัวอืม มารอแล้ว ต้องเติมตัวอักษรอะไรข้างหน้านะ ฟังกันให้ดีๆล่ะ
Gum.
หืมออกัสว่าน่าจะเป็นคำว่า drum นะคะ อ้าว ไม่ใช่คำว่า drum ค่ะ ฟังอีกสักรอบดีกว่า
Gum.
หืมอืมอ๋อ ออกัสรู้แล้วค่ะ น่าจะเป็นคำว่า gum นะคะ เย้ คำตอบที่ถูกต้อง นั่นก็คือคำว่า gum ที่แปลว่าหมากฝรั่งนั่นเองค่ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะเพื่อน ๆ ตอนนี้พวกเราก็ผ่าน Phonics Game กันไปแล้ว ได้เวลาของ Phonics Fun แล้วค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาของ Phonics Fun วันนี้จะมีใครมาร่วมสนุกกับออกัสบ้างนะ
Hi, my name is Sajin.
Hi, my name is Nina.
Hi, my name is Juhui.
Hello everyone. วันนี้พวกเราจะมาผสมเสียงสร้างคำศัพท์ที่มีตัวอักษร อืม กันค่ะ แล้วเพื่อนๆทำตัวอักษรอะไรกันมาบ้างคะ
วันนี้หนูจะมาทำตัวอักษรตัว P และตัว L ค่ะ ตัว P อ่านออกเสียง P ตัว L อ่านออกเสียง เออ เย้ ตัวอักษรของซาจินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัว P กับตัว L มาจากคำว่า plum ที่แปลว่าลูกพลัมค่ะ ซาจินระบายสีม่วงเพื่อให้เหมือนลูกพลัมค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำตัวอักษร H ตัวอักษร H ออกเสียงว่า เย้ เสร็จแล้วค่ะ ตัวอักษร H ของหนู ตัวอักษร H มาจากคำว่า hum เพื่อนๆดูสิคะ ตัวอักษร H ของหนูกำลังร้องเพลงอยู่เลย สวยไหมคะ
วันนี้หนูจะมาทำอักษร G สะกดคำว่า กะ คุณแม่ตัดและเขียนให้หนู เสร็จแล้วค่ะตัว G ของหนู มีหมากฝรั่งติดอยู่ด้วยกะ
โอ้โห ตัวอักษรสวยทุกตัวเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ตัวอักษรของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ได้เวลาที่พวกเราจะไปผสมเสียง สร้างคำศัพท์ที่มีตัวอักษร อืม กันแล้วค่ะ เพื่อนๆทางบ้านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
I've got P L P said P L said O and I've got um A M um P L um plum.
I've got H, H said H, and I've got um, a, m, um, h, um, hum.
I got G is G, and I got um, G, R, G, um, gum.
Fabulous ออกเสียงกันได้ เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วมาร่วมสนุกด้วยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราสามารถผสมเสียงภาษาอังกฤษได้ง่ายๆ เพียงแค่ เปลี่ยนตัวอักษรตัวหน้าเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ที่ลงท้ายด้วย อืม หลายคำเลยนะคะ แล้วมาสนุกกับการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยกันใหม่ใน The Alphabet's Fun มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
H Z I Z E I E J Z J.